เสียงอะไรเสียงอะไร ผมว่ามีคนอยู่ข้างนอกแน่นอนเลย มันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮีย เอาล่ะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Buried นะครับผม ก็คือเกมนี้มันจำลองว่าให้เราอยู่ในโลงศพนะครับ ไม่ไม่ใช่จำลองนะ ไม่เชิงว่าจำลองนะมันมันคือการแบบเรามาติดอยู่ในโลงศพอะ เหมือนแบบว่า ใครมาขังเราก็ไม่รู้อะเหมือนเล่นพี่เลนอะคนดูมาขังไว้แล้วก็ทิ้งขยะทับหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็ออกก่อนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า แล้วผมต้องเล่นอะไรก่อนอะอ่ะกดนี้
What is that?
อ่ะ คือยังไง อ๋อตอนนี้ก็คือมันมีแบบแบตเตอรี่ไฟฉายด้วยนะคนดู อันนี้ ไม่มีตำแหน่งอะไรเลย อ่า บอกว่าอะไร การอยู่ในที่มืดไม่เป็นผลดีต่อความวิตกกังวลของคุณ ในขณะที่อยู่ในความมืด ความวิตกกังวลของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้คุณเกิดอาการตื่นตระหนัก ซึ่งจะทำให้ปริมาณออกซิเจนที่เหลืออยู่ลดลงอย่างรวดเร็ว การเปิดไฟไว้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและ ความวิตกกังวลคุณจะหมดปัญหาไป อ่า ก็คือ เราต้องเปิดไฟไว้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวละครเราเนี่ย วิตกกังวลนะ
I can do this.
ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ ก็คืออะไรอะทำอะไรอะ ห้ามทำ
I need something for this.
โทรหาไม่ได้ด้วย อ่าอันนี้มีรูปหัวใจนี่แฟนแน่นอนเลย เหลือไอ้นี่โดนแฟนขังพี่เลนนะเนี่ย อาจจะโดนแฟนแบบจับมาขังไว้ อ่าเดี๋ยวผมอ่านข้อความก่อน ใกล้เสร็จแล้วยัง ยังต้องการอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมคุณสามารถเข้าใจแล้ว ถึงบ้านเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ย
This is okay.
เดี๋ยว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  ผมว่ามีคนอยู่ข้างนอกแน่นอนเลย มันเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  นี่แขนผมนะ ตรงนี้คือแขนผมจับโทรศัพท์อยู่ อันนี้ก็คือแขนผมอีกข้างนึง แล้วนี่มาจากไหนอ่ะ ไปแล้ว เฮ้ย
We'll get out.
ไป สวยแล้ว อ่า อันนี้คือมีเลขสามอยู่นี้นะครับคุณดูเดี๋ยวเราปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยวแบตจะหมด เรามาอ่านต่อ อันนี้วัดวันนี้คำถามนี้มาน่าจะแบบ อันนี้น่าจะเป็นคำใบ้อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้โลงศพ ถังขยะ ขวดน้ำ
This is okay.
ก็ถามจังเลย น่าจะ น่าจะเป็นตัวเลขเมื่อกี้แหละคนดู เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ขนลุกเลยขนลุกเลย อุ้ยเยี่ย ตกใจหมด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบแล้วต้องรีบอ่า อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเรามาอ่านกัน เขาบอกว่าการจัดการแหล่งกำเนิดแสงของคุณเป็นสิ่งสำคัญมากคุณสามารถเปิดใช้ไฟแช็กหรือโทรศัพท์ก็ได้เมื่อมีเชื้อเพลิงแบตเตอรี่หากไฟแช็กหมดจะไม่สามารถใช้งานได้ต่อได้เออนั่นแหละ ก็คือถ้าไฟไฟฉายอันนี้หมดก็คือเราจะไม่สามารถเปิดงานได้นะครับ เราเราปิดก่อนเราปิดก่อน ตอนนี้ตัวละครเราจะจะตายแล้วนะ จะขาดอากาศหายใจตายแล้วเปิดไฟฉายเอ้ยเปิดไฟแช็กก่อน มาอ่าเรามีอันนี้แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้นะ อ่ะขวดน้ำอ่ะขวดน้ำเมื่อกี้บอกขวดน้ำแล้วก็ถังขยะอะไรนะ นี่ถังขยะ ถังขยะอ๋อมีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไร เจ๊ทำอะไร ไม่รู้ มันมาอีกแล้ว มือมันมาอีกแล้ว เดี๋ยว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 เรามองข้ามไปเลยนี่เรามองข้ามไปเลย แต่รูบน มันมองได้เยอะนะ
I will get out.
มันมองได้เยอะนะ
I will get out.
ดูข้างบนหน่อยอ่าข้างบนมีนี่เหรียญเฮ้ยไม่ใช่เหรียญ กุญแจ หนึ่งห้าห้าสามน่าจะเป็นคีย์ลัดอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราจำไว้
I need a key.
I need a key เดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยนะ อ๋อ ก็คือขวดน้ำก็คือมีเลขใช่ไหมแล้วก็คืออันนี้ก็คือแบบ ตรงนี้ก็คือเป็นคำใบ้แน่นอนเลยเนี่ยโลง โลงศพก็คือตรงนี้แน่นอนเลยเลขตรงนี้ ถังขยะอ๋อถังขยะคืออะไรอะ ถังขยะมันให้อันนี้มา อ๋อนี่ไง เลขหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์อ่า อ๋อน่าจะมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม ตามลำดับสามหนึ่งศูนย์ นี่ไง โอ้โหผมนี่มันเก่งจริงๆเรื่องไขปริศนาเว้ย มาเร็วมันให้อะไรอ่ะให้กุญแจ มา
I can do this.
แล้วก็อะไรอีกอันนึงไม่รู้เรื่องเลย มา แล้วจะเปิดอันนี้อ่า โอ้ยได้ค้อนมาเถอะตอนนี้ใครอยู่ในนี้ผมให้หมดอ่ะ ผมให้หมดบอกเลย อันนี้ก็ปิดไป เดี๋ยวเปิดไฟสักนิดนึง เดี๋ยวสำรวจนิดนึง น่าจะเปิดได้ไหมอันนี้น่าจะเปิดได้
I need a key.
เปิดไม่ได้อะ
I need something for this.
เปิดไม่ได้ เฮ้ยนี่เปิดได้นี่ หิน แล้วก็อะไรมีนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวปิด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  สิบเอ็ดแล้ว
I need something for this.
ฉันต้องการบางอย่างสำหรับทำสิ่งนี้ ต้องการอะไรเหรอเพ่ โอ้ย
My battery is getting low.
เสียง แบตเตอรี่ของฉันใกล้จะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดก่อนได้ไหม ปิดยังไงอะ ปิดลงดิ อ๋ออันนี้หนึ่งอัน เฮ้ยไงต่อ เฮ้ยอี โอ้ย โอ้ย ยิงเล่นอยู่คนเดียวด้วย และเล่นถูกเกมด้วยไง
This is not how I die.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
I need something for this. I need something for this.
ฉันต้องการบางอย่างจากสิ่งนี้เหรอต้องการอะไรอ่ะลูกพี่ผมก็หามาให้หมดแล้วนะ ไม่อยากมองมาฝั่งนี้เลยอ่ะ มันเอาอะไรอีกได้อีกไหมเนี่ยเฮ้ย เลขเหรอเลขน่าเลขน่าจะข้างบนหรือเปล่าไอ้ที่เราหาเจออะ
Everything is fine.
อันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าอ่า หนึ่งห้าห้าสาม หนึ่งห้าห้าสามเอ้ากดอะไรอ่ะ หนึ่งห้าห้าสาม หนึ่งคือตรงไหนอ่ะ อันแรกอ่ะหนึ่ง ห้า ห้า
I need something for this. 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 I need something for this.
อ๋อมันอ๋อไอ้นี่มันต้องหาไอ้อันนี้อีกอันนึง ก็ว่าอยู่ว่าหาไม่เจอ เป็นเรื่องหกแล้ว เอาที่ไหนอ่ะ ทำไมมันกด สะเดาะกรกุญแจไม่ได้อ่ะ
I need something for this. I need something for this.
โอ้โห สวยแล้วคืองี้เว้ยคนดูคือผมไม่รู้เว้ยว่ามันต้องหยิบกุญแจออกมาจากกล่องสีน้ำเงินมันไม่ใช่กุญแจดิมันคือแบบที่แบบใส่รหัสอ่ะ ผมไม่รู้มันต้องมันต้องหยิบออกมาผมหยิบให้กุญแจออกมา จบจัดอะมันอยู่ในกล่องเว้ยคุณดู มันมันจะเอาโทรศัพท์ลงยังไงวะผมว่ามันต้องมีวิธีเอาลง เลขหนึ่งอ่านี่ไง
This is not how I die.
I need something for this. I need something for this.
ตอนนี้ผมกดมั่วนะ จิ้มมั่วจะ
I can't breathe. I need a key. I need a key.
I need a key ฉันต้องการกุญแจ เราหยิบแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้คุณดู แล้วเราก็ได้จากกล่อง เสียวหน้าตลอด อ๋อกูเอ้ย อย่าอย่าอย่า
I need something for this.
เนี่ยผมว่าค้อน
I need something for this.
ค้อนที่เราได้มามันต้องเอามาทุบตรงนี้ดิ แล้วค้อนเราไปไหนอ่ะ ไอ้อย่าบอกนะ ไอ้ตัวนี้กิน เอายังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย อย่าดิเปิดสี่เปิดสี่เปิดออกให้ได้ เปิดเดอุตส่าห์ไหนวะ เดี๋ยว ไปเหลือสามอีกแล้ว ให้น้อยยังอ่ะแบตเตอรี่ ไม่ชาร์จมาก่อนวะ อะฮะ
I need a key. I need a key.
อ๋อ
The lighter is out.
โอ้ ต้องเอาเหรียญจากมือผีนะครับ เพื่อเอามาสะเดาะอันนี้ โอ้โห แบตจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวปิดก่อน เอ้า
The lighter is out.
สวยแล้ว แบตหมด เอ้ยถ่านหมด
I need a key.
ไอ้นี่ตะคี อะไรเดี๋ยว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 ตรงนี้ก่อน
I need a key.
ด่วนเลยแบตจะหมดด่วนเลยด่วนเลย เหลือหนึ่งแล้ว ยังไงต่อ มึงอย่าอย่าโกนอย่าโกนเสียงดัง
I need a key. I need a key.
แล้วคีย์อยู่ไหนอะ
Oh, my phone's dead.
นั่น แบตหมด โอ้ แล้วจะมองเห็นอะไรอ่ะ
I need something for this.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่ม เดี๋ยวเราเริ่มใหม่อีกรอบนึง มา อย่างแรกนะ อ่ะ อย่างแรกเราเปิดมา เราปิดก่อน ปิดไม่ได้ดิ เอาเก็บเก็บเอาออก ถือไฟแช็ก อันนี้เราไม่อ่านนะคุณดูเราเราจำได้แล้ว จะเล่นแบบไวๆ กดเลขสองขึ้นมา เปิดไฟแช็ก เปิดขวดน้ำ
This is okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนมาเปิด
I need a key.
น่าจะเปิดฝั่งนี้ เออ แต่คุณดูเราหาอันนี้ไม่เจอนะหนึ่งอันอะ
What is that?
ไม่รู้ว่าหยิบมา อยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูหน่อย ดูข้อความภรรยา อืม น่าจะลงตรงนี้ตรงนี้แหละ อ่ะ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราปิดโทรศัพท์ไปก่อนเลย เอานี้ออกมาเอากล่องมาน่าแน่มาทำอะไรรู้เรื่องอยู่
I need a key. I need a key.
ก็เห็นอยู่อ่ะหนึ่ง เลขสามไหม หนึ่งอ้าวผมลืมดูมั้ยเนี่ย หรือมันเลขเดิมไหมเอาเผลอปิด เผลอปิดไฟฉาย หนึ่งเก้าอ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เอ้ยเก้าหนึ่งศูนย์โอเค ปิดไฟฉายไว้
This is not how I die.
ไม่ใช่ไฟฉายดิ เออไฟฉายพูดอะไรอ่ะ หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ ไปละสมองสมอง เก้าหนึ่งศูนย์นี่นี่นี่เราเซียนแล้วเราเซียนแล้ว แล้วก็เปิด คีย์ แล้วก็เปิดตรงนี้ไหมอ่ามาแล้ว แล้วก็ได้ค้อนแล้วก็คีย์อันนั้นอีกอันหนึ่ง
I need a key.
แล้วเราก็ต้องเอาเอาเหรียญเอาเหรียญจากไอ้ผีนี้ อืมอ๋อไอ้นี่ไงที่เราต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ก่อน มืดมืดมืด แล้วทำไมเราไม่ได้คีย์ตามไอ้เนี่ย เมื่อกี้ผมหยิบมาเยอะเนี่ย อ่าสี่อันแล้ว เสียงก็คือ ยังไงเอาเหรียญมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน ห้าสามหนึ่งสองโอเคโอเค ห้าสามหนึ่งสองเราต้องมาใส่ตรงนี้นะ ผมว่านะใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง ถูกไหม ถูกไหม ถูกนี่ อ่าได้กุญแจนี่ไงอ๋อแล้วกุญแจมาเปิดตรงนี้ ได้ยังไง ก็เลื่อนเหรอ อ่าฮะ แล้วกุญแจหมุน อ๋อเหรียญหมุน หมุนน็อตออกมานะครับโอ้โหมือมันไม่ทำอะไรเลยนะแต่มันหมุนได้ไงอ่ะ ทันสมัยจัดน่าจะสมองสั่งการ ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง หมุนเอาเอาเหรียญหมุนก่อน โอ้ดูนี่น็อตขึ้นสนิมหมดแล้วอ่ะ อ่าทุบ ยังไง หมดแล้วนี่ เออ เออเออ ดันดันดัน เนี่ยบอกการดิ้นรนแล้วดิ้นรนดิ้นรน ดันดันดันโอ้โหโอ้โห ช่วยดิออกดิออกดิออกได้ยัง ก่อนก่อนอากาศจะหมดออกเถอะ ออกเถอะ ยังไง
It's opening!
โอ้โหหนักอะใครนั่งทับหรือเปล่าวะหรือไอ้ข้างล่างมันดึงไว้ มันอะไรเปิดแล้วมันอะไรเปิดแล้วยังไง เปิดแล้วในที่สุด โอ้โห ในที่สุดร้องไห้เลยนะครับผมโดนข้างล่างบีบไข่นะ โดนบีบไข่มันบอกโอ้โหอ๋อไม่ใช่นะครับโอ้โหก็คือจบแล้วนะครับผม โอ้โหผมก็นึกว่าจะยากนะครับเกมนี้มันไม่ยากนะมันคือการแบบฝึกสมองไปได้ด้วยนะ นี่แหละครับคุณโดก็จะประมาณนี้นะครับเกมนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมก็คือถ้าผมถึงหนึ่ง หนึ่งพันผู้ติดตามนะผมจะได้อัพคอมนะคุณดูผมก็จะได้เล่นเกมอื่นแบบลื่นๆนะครับ ทุกคนช่วยได้ไหมอ่ะช่วยได้กดแบบกดติดตามให้ผมหน่อยได้ไหมหนึ่งพันอ่ะตอนนี้สองร้อยกว่าคนแล้ว ก็ถ้ากดติดตามแล้วผมขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ